ใครเป็นแฟนคลับนักกีฬาท่านใดในส่งเสียงเชียร์กันได้นะครับ ครับบอลแรกเป็นของทางด้าน นนทบุรี TGE ครับสแตนฟอร์ดให้มาโจชัวคีขยับมาตรงกลางครับ แล้วหยอดจังหวะนี้มา2คะแนนลงไปเลยครับณัฐการเมืองบุญ YouTube Official นี่ใช้ไม่ได้นะครับ TBA Broadcast ครับ สามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook นะครับ Thailand Basketball League เท่านั้นนะครับ กับทางด้านมาชมที่สนามแห่งนี้นะครับ FBA Stadium นะครับเอาละครับณัฐการของโซเวอร์มาซ้ายครับแล้ว 1-2 ชิงแป้นลงไป โอ้โห สเต็ปนี้ได้ครับโจโชคีจะส่งให้สุขเดฟโดนตัดไปได้ครับบัณฑิตล้อมาตรงกลาง บัณฑิตขยับมาแล้วครับให้จารอนกรัม แล้ว คลิกออกมาให้โจจูเนียร์3คะแนน ให้มาที่ทางด้านณัฐพล แล้วล้อ baseline มาครับปฏิภาณ แล้วขึ้นจังหวะนี้โอ้โห reverse ลงไปครับเดินวิ่งเข้ามาด้านในนะครับ แล้วก็ให้โจจูเนียร์ครับโจจูเนียร์โดนกับโจโชคีกลับมาจอร์นครับเหลือ5วินาทียังไงแล้วปล่อยบอลชิงแป้นลงไปครับมาจ้าครับให้ขึ้นมาที่จอร์นกรามครับให้มาโจจูเนียร์ 1-2 มาถึงห่วงโอ้แล้วเป็นฟาวล์ลงด้วยครับ30 วินาที ให้มาด้านในอนัสวี ฝากต่อมาโจจูเนียร์ยิง3คะแนนโอ้โห ว่าแล้วเหลือ 17.2 วินาทีครับ จาก2เป็น3นะครับ แล้วไม่ลงครับเอาเลยครับ TGE ครับเก็บได้ครับ ตาม2คะแนนครับ เหลือ10วินาทียังไงครับจารอนครัมครับ อยู่ดีๆก็ มีลุ้นกันในช่วงท้ายครับ3คะแนนโอ้เอี้ยวซ้ายแล้วเก็บไม่ได้แล้วครับแล้ว